ตอนนั้นสับสนมาก เราจะเปลี่ยนแปลงเพื่อคนคนนี้จริงๆใช่ไหม แน่ใจแล้วอะครับ ต้องเป็นคนนี้ ถ้าจะรักเขาก็ต้องรักในศาสนาของเขาด้วย รู้ตัวเองว่าเป็นอยากแต่งหญิงอยากเป็นผู้หญิงอะครับ ตั้งแต่จำความได้เลย ก็คือจะแบบไปหยิบพวกเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยมาแต่งหน้าตัวเอง แล้วก็ จะเอาพวกส้นสูงเงี้ยครับมามาใส่เดินเล่นอย่างเงี้ยแล้วก็จะชอบแต่งตัวทุกทุกเทศกาลที่มีงานสำคัญ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็จะเข้าร่วมทั้งหมดเลย เพื่อที่จะได้แต่งตัวแต่งหน้า คุณพ่อก็จะ ทำใจยากนิดนึงแรกๆก็อยากจะอยากได้ลูกชายอะไรเงี้ยครับผม ต้องต้องใช้เวลาสักพักอะครับ แต่ว่าเหมือนกับแบบเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันเสียหายอะครับ ด้วยผลการเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตั้งใจเรียนเป็นพิเศษทั้งด้านกิจกรรมอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็เลยยอมรับได้ครับ ว่าเราจะเป็นอะไรก็ ไม่ไม่มีปัญหาครับ ด้วยความที่เป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วก็ เหมือนตอนนั้นก็ไม่ยังไม่รู้จักการเทคฮอร์โมนหรือว่าการดูแลตัวเอง ผิวดำคล้ำเลยอย่างเงี้ยก็จะมีบ้างครับผมที่จะโดนแบบบูลลี่อย่างเงี้ยก็จะมีแบบเออเป็นเอ่อกระเทยหรออะไรอย่างเงี้ยทำไม ดำจังอะไรอย่างเงี้ยทำไมดูดูไม่สวยเลยเหมือนผู้ชายมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถามว่าเป็นปมไหมเราก็ไม่ได้เก็บมาคิดนะครับผมเพราะเหมือนกับแบบพอช่วงมัธยมอย่างเงี้ยแล้วก็เข้าไปเรียนในเมืองแล้วก็พบเจอเพื่อนมากขึ้นแล้วก็เริ่มเปลี่ยนความคิดละ เพื่อนก็มีการแนะนำให้ดูแลตัวเองอย่างเงี้ยครับผมเริ่มเทคฮอร์โมนเงี้ยตั้งแต่ช่วงอ่ามสองได้ครับเริ่มแรกก็เริ่มจากการกินยาคุมก่อนก็เหมือนกับลองผิดลองถูกอะไรเงี้ย ก็มีแบบเทคฮอร์โมนแรกๆก็เหมือนการปรับฮอร์โมนแรกๆก็มีอาเจียนบ้างอะครับคือแบบไม่ไหวเลยอะไรเงี้ยก็ทั้งกินทั้งฉีดครับร่างกายเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างก็จะเป็นเรื่องนมแบบผู้หญิงขึ้นแรกๆเลยตอนเด็กๆอะครับ อ่าตั้งใจว่าก็คือเรียนจบทำงานแล้วก็อ่าเก็บตังค์เพื่อที่จะไปทำใช้เงินตัวเองอะครับทำศัลยกรรมต่างๆครับพวกอ่าจมูกปากหรือว่าหน้าอกอย่างเงี้ยครับผมเป้าเป้าหมายก็คือแบบในตอนนั้นที่คิดเลยก็คือทิฟฟานี่ต้องลงประกวดแน่ๆจริง ครับผม ความฝันตอนนั้นก็คือทิฟฟานี่ก็คือต้องลงประกวดแน่ๆต้องอยากลงสักครั้งอย่างเงี้ยครับ พอจบม.ปลายก็มาเจอกันที่กรุงเทพครับผมมาเรียนผู้ช่วยพยาบาลก็คือตอนนั้นก็คือไว้ผมยาวแล้วตอนที่เรียนแต่งหน้าแต่งผมก็คือ แต่งเต็มนะครับเป็นผู้หญิงเลยครับตอนนั้น แล้วเหมือนกับได้จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แรกๆก็คือไม่ไม่ชอบไม่ชอบกันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เขาเป็นคนขี้แกล้งค่ะ คลุมฮิญาบไงค่ะเขาจะมาดึงดึงตลอดเลยอะค่ะ ก็ไม่ไม่ชอบจะแบบเกลียดขี้หน้ามากๆอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ด้วยที่ว่าโดน ให้อยู่จับกลุ่มอยู่ด้วยกันตลอด มันก็เลยแบบสนิทกันค่ะ
ตอนนั้นก็เหมือนกับคบผู้ชายอยู่ตอนเรียนใช่ครับ
อืม
แล้วก็อกหัก
เขานั่งร้องไห้แล้วก็เข้าไปปลอบว่าเออไม่เป็นไรหรอกสวยๆแบบนี้เดี๋ยวก็ หาได้อีก แล้วก็คนก็มาจีบเยอะเหมือนกันแต่เขาว่าไม่เอาเขาก็ปักใจ หลงรักแค่คนคนที่เป็นแฟนคนนั้นคนเดียวค่ะก็เสียใจหนักมาก สวยเลือกได้ ไปงานรถเอ่อรถแห่หรือว่างานคอนเสิร์ตที่ไหนก็จะมีผู้ชายตามกลับมาโดยตลอด ซีจะมีผู้ชาย คุยด้วยเยอะแต่เขาจะไม่ค่อยคุยเขาจะเลือกคุยแค่คนใดคนหนึ่งที่เขารู้จักแค่นั้นค่ะ ฝึกงานจบค่ะ ก็คือว่าเราก็ไม่มีใครเขาก็ไม่มีใคร เวลาเขาไปกับผู้ชายเรา เริ่มหึงค่ะมีอาการหึงเขาไม่อยากให้เขา ไปด้วยกันสองต่อสองเขาจะลากเราไปด้วยเราก็จะอยู่ทุกเหตุการณ์ของเขากับผู้ชายอะไรแบบนี้ค่ะ
จุดที่เริ่มความรู้สึกดีๆก็คือเหมือนกับแบบเขาก็จะเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆแล้วก็ support เราในทุกๆเรื่องอย่างเงี้ยครับผมเราก็รู้กันทั้งสองคนนะครับเหมือนกับการการแสดงออกมันเริ่มเริ่มชัดเจนแต่เราเราก็เราก็ไม่ได้หนีเรื่องในเรื่องที่แบบเขาก็รู้สึกดีกับเราเราก็รู้สึกดีกับเขาเงี้ยเราก็เหมือนกับแบบคุยกันนะเพราะว่าเราก็แบบเพื่อนเป็นสนิทกันมากอะไรเงี้ยครับ ตอนนั้นสับสับสนไหมสับสนมากก็เรียกว่ามากเลยเพราะว่าหลังจากตอนนั้นก็คือจะพูดข่าวมาโดยตลอดแล้วก็พอ อ่าเริ่มแน่ใจว่าอืมเรา จะเปลี่ยนแปลงเพื่อคนคนนี้จริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะคุ้มใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่เราก็ค่อยๆเปลี่ยนมาได้ก็เริ่มจากเปลี่ยนพูดค่ะมาเป็นพูดครับอะไรอย่างเงี้ยเริ่มจาก อ่าแล้วก็ยาคุมอย่างเงี้ยหลังจากเทคก็งดเทคไปอย่างเงี้ยครับผมเป็นคนที่รักรักผมมากก็คือวันนั้นที่ไปตัดผมก็คือร้องไห้ร้องไห้เลยแต่ก็ไม่เสียใจตอนนั้นที่จะตัดก็คือเหมือนกับ ถ้าเราจะเริ่มเริ่มคบคบกันหรือว่าอ่าเริ่มคุยศึกษาดูใจกันอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าตอนนั้นอะถ้าตัดผมผมมันตัดออกแล้วมันก็ถ้าเรามันมันมันไม่ใช่ทั้งสองฝ่ายผมมันก็สามารถไว้ใหม่ได้ยาวใหม่ได้อย่างเงี้ยครับตอนนั้นก็คือตัดสินใจเพื่อดาด้าเลยยอมตัดผมยอมแบบเปลี่ยนการวางตัวต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ไม่ร้องขอค่ะซีทำให้หมดเลย ไม่เคยบังคับอะไรเลยค่ะ
ความสัมพันธ์ก็เหมือนกับคุยคุยกัน มาศึกษาดูใจกันนะครับผมมาเรื่อยๆแบบ แน่ใจแล้วอะครับว่า อ่าต้องต้องเป็นคนนี้แต่เขาเขาก็บอกว่าถ้าจะรักเขา ก็ต้อง อ่ารักในศาสนาของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เราก็เลยลองไปคุยกับครอบครัวที่บ้านเงี้ยครับจุดเริ่มต้นก็คือเหมือนกับ เราอะครับในเมื่อเราเปลี่ยนเปลี่ยน เป็นแบบนี้แล้วเป็นเป็นผู้ชายแล้วจะเป็น อ่าสามีของเขาแล้วอะครับก็คือเราก็เหมือนกับทำให้ถูกต้องตามหลักของศาสนาครับ ถ้าเราจะอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันแล้วเงี้ยครับผมแล้วก็ต้องแต่งงานกันอะไรทำอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ
ตอนแรกคบคบกับไทยพุทธแม่ไม่ค่อยโอเค เพราะว่าต่างศาสนาเนาะแม่กลัวก็เราจะไปเป็นไทยพุทธหรือว่าเขาอะ ยากมากที่จะมาเป็นอิสลาม แต่ว่าซีพิสูจน์ให้แม่เห็นว่าเขาอยากเข้าอิสลามจริงๆ แม่ถึงรับได้ค่ะ ซีเป็นคนศึกษาศาสนาเองเลยค่ะ ไม่ไม่ได้บังคับว่า เธอต้องมาเข้าศาสนาฉันนะถึงจะได้แต่งงานถึงจะได้อยู่ด้วยกัน แต่ซีเป็นคนที่เข้าไปเรียนรู้ศาสนาอิสลามเอง พ่อแม่ก็เปิดใจรับค่ะ แล้วก็บอกว่าถ้า ชอบกันจริงๆ ก็ให้ ฝั่งพ่อแม่เขามาคุยที่บ้าน ตอนเป็นเพื่อนสาวก็พาไป เที่ยวที่บ้าน
ที่บ้านใช่
แม่ก็ชอบบอกว่าสวยมาก แล้วก็ ทุกคนก็ชอบบอกว่าสวยไม่เคยเห็นแบบสาวสองที่สวยแบบนี้ พอกลับมาอีกทีก็คือว่าเป็นผู้ชายเขาก็เงียบเงียบกันทั้งหมดไม่มีใครกล้าพูดกลัวว่าเราจะแบบ จะอายอะไรแบบนี้หนูไม่เคยอายค่ะ มีคนแบบเออล้อบ้างว่าแฟนเป็นกระเทยเหรออะไรอย่างนี้หนูว่าใช่ค่ะเขาเคยเป็นกระเทย ก็ภูมิภูมิใจในตัวเขาอะค่ะเพราะว่าอย่างเช่นตอนหลังแต่งงานกันมานี้เรื่องงานบ้านซีจะเป็นคนดูแลหมดเลยเขาจะเป็นคนทำหมดเลย ซักผ้าหุงข้าวทำกับข้าวก็คือเขาจะเป็นคนทำค่ะเขาชอบทำอยู่แล้วด้วย
ก็คือเขาเป็นทั้งเพื่อนทั้งแฟนแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นภรรยา ทำให้เรามั่นใจ ในทุกๆอย่างทุกๆเรื่องก็คนนี้จะเป็นคนสุดท้ายแล้ว